สวัสดีครับ วันนี้หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ วันนี้เราจัดชุด หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็ชุดช่างนะครับ เข้าปฏิบัติงาน เริ่มก่อสร้างคอกโค นะครับให้กับกลุ่มสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
นิสาถิ่นสำราญค่ะ
อันนี้เราอยู่บ้าน
บ้านท่าเจริญหมู่9ค่ะ
หมู่ 9 อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
นะครับอันนี้เป็นกลุ่มสมาชิกกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงโคของหน่วย
กลุ่มค่ะการเลี้ยงโคค่ะ
นะครับ
7คนค่ะ
ของปีงบประมาณ 67 ครับ
ค่ะ
ดีใจไหมครับที่วันนี้ตั้งแต่ 2 ปีที่รอคอย
ดีใจมากค่ะ <laughs>
นะครับ
รออยู่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะก่อสร้างคอกโคให้นะครับขนาด
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
8 คูณ 9.5 นะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากสร้างคอกโคก็เดี๋ยวเราจะ นำบุโคเข้ามาสนับสนุนให้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับหญ้าเราได้ปลูกแล้วเนอะ
ปลูกแล้วค่ะ
เห็นงามดีมากเลยไงหญ้าครับผม
ค่ะค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า
อืม
แบกแบบไว้ใส่แบก ดินแข็งแล้วมันเหวี่ยงให้
มีปากกาวะ